โอเคงั้นผมดูของเจ้านี้ก่อนแล้วกันนะอันนี้คือของพี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับ ผมก็เก็บแบบบ้านๆดีนะเนี่ย
บ้านบ้านพระของพ่อ
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่า
ได้ครับ โอ้เยอะเยอะเยอะ เดี๋ยวค่อยๆดูไป
ถ้าพี่ถ่ายถ่ายรูปให้ดู
ครับ โอ้
มันจะเป็นพระบ้านๆ
ดีครับ เป็นเหรียญเป็นอะไรเยอะนะเนี่ย
คือจะแยกไปเลยวันนั้นที่ว่าถ่ายไปให้ดูอ่ะ
โอ้
แยก
ขอให้เจอทีเด็ด
พวกนี้ห่วงมากเลยเนี่ย
เหรอ
เนี่ยที่อยู่ที่รูปเนี่ย
อืม
ของ
พวงนี้เหรอ
ใช่ใช่ เป็นพวงพวงเนี่ย
โอเค ขอให้เจอทีเด็ด พวงนี้ก็เป็นพระแท้แหละครับแต่ว่าจะเป็น เกจิในท้องที่แถวนี้ซะมากกว่า ยังเหลืออีกตั้งหลายกระเป๋า โง่เดี๋ยวนะอันนี้ไม่แท้อันนี้แท้เล่นนะเนี่ย อันนี้เหรียญปุถินครับ
อ๋อ
อันนี้ถ้าแท้เล่นเลย ไม่แท้ไม่แท้
คนพื้นที่
อืมพระพื้นที่ซะส่วนใหญ่ครับเนี่ย เนี่ยเท่าที่เนี่ยกองกองสมุทรปราการทั้งนั้นเลยเนี่ย จะเป็นพื้นพื้นที่ทั้งนั้นเลย คือที่มันจะมีราคาต้องเป็นพระแบบ พระที่นิยมอ่ะมันบางพระท้องที่บางอย่างมันก็ยังราคายังไม่มีเท่าไหร่ ครับ
โอ้โหเก่งมาก
<laughs> แกคงรับมากับมือครับว่ามันเป็นเป็นพระแท้แหละครับ โอ้ อย่างเงี้ยเรียกพระบ้านจริงๆนะเนี่ย <laughs> เก็บแบบบ้านๆจริงๆ พระบูชาพอมีไหม
มีค่ะ
ขอชมหน่อยได้ไหม
ได้ได้ มันเยอะเท่าไหร่
นี่พ่อแพร โหแตกแล้ว
เข้าใจอยู่นะเข้าใจ
ขอบคุณนะครับพี่